สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ผู้โดยสารและก็คุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ NOK News อี พี ยี่สิบ ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe นะคะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารแล้วก็กิจกรรมดีๆจากสายการบินนกแอร์ของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะนกยูงแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวสารใหม่ๆค่ะ นกแอร์นะคะ ก็ย้ำว่าการ์ดอย่าเพิ่งตกนะคะ
ไม่เคยตกอยู่แล้วค่ะพี่โบเต้แอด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 
ไม่ใช่ต้องการ์ดอย่างนี้ต้องหากล่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งถนัดมาก
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวไม่ใช่การหรอ
การ์ดในที่นี้พี่หมายความว่าดูเราสองคนนะคะ หน้ากากอนามัยเข้ารายการก็ยังต้องใส่อยู่
ค่ะ
ออกนอกบ้านก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็รวมถึงจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆกันด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
อ่ากาศแบบนี้นี่เอง
ใช่แล้
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยไหมพี่โบเต้
ว ได้เลยค่ะ
ค่ะอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะคะว่าสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่เนี่ยค่อนข้างรุนแรงเนาะ
อืม ถูกต้อง
สายการบินนกแอร์ของเราค่ะเล็งเห็นว่าผู้โดยสารนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่สะดวกที่จะเดินทางในช่วงนี้ค่ะเราก็เลยได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้โดยสารนะคะแบ่งออกเป็นมาตรการทั้งหมดสามมาตรการค่ะมาตรการแรกนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงวันเดินทางได้โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมหนึ่งครั้งค่ะวันเดินทางใหม่นะคะจะต้องอยู่ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะต้องเป็นเส้นทางเดิมเท่านั้นอ่ะยกตัวอย่าง อย่างเช่นนะพี่โบเต้นกยุงอ่ะจองเส้นทางไว้คือดอนเมืองเชียงใหม่ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าช่วงนี้นกยุงไม่สะดวก
ค่ะ
นกยุงก็เลยจะเลือกมาตรการแรกเนี่ยคือระบุวันไปเลยค่ะผู้โดยสารก่อนวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ เช่นนกยุงก็จะบุ๊กไว้เลยว่า สามสิบเอ็ด พฤษภาดอนเมืองเชียงใหม่
อืม
อ่าอย่างเงี้ยคือมาตรการแรก ต่อไปนะคะมาตรการที่สองคือผู้โดยสารเนี่ยสามารถ Open Ticket ได้เลย
อ่า
ใช่ค่ะ ได้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันเดินทางใหม่เนี่ยจะต้องอยู่ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะต้องเป็นเส้นทางเดิม ถามว่าต่างกันยังไง
ต่างกันยังไงคะ
ต่างกันยังไงก็คือถ้าผู้โดยสารเลือกมาตรการที่สองนะคะ คือ Open Ticket ไปเลย ยังไม่ระบุวัน เพราะเรายังไม่มั่นใจว่า เฮ้ย ฉันจะเดินทางภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมชัวร์ไหม
อืม
ถ้ายังไม่ชัวร์ก็ Open Ticket ไปก่อน ระยะเวลาเนี่ยสามารถเดินทางได้ก่อนวันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ
ใช่
ผู้โดยสารเรายังมีอีกหนึ่งมาตรการนั่นก็คือมาตรการที่สามค่ะ ผู้โดยสารนะคะสามารถเก็บเป็นเครดิตเชลได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะ
โอ้ยาวมากค่ะ
ยาวนานมากๆและวันเดินทางใหม่นะคะ จะต้องอยู่ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แล้วก็ในกรณีที่ผู้โดยสารเลือกออปชันในการเก็บเครดิตเชลนะคะ ในรอบต้นเมษายนที่ผ่านมาค่ะ ทางสายการบินก็จะปรับ period credit shell จากเดิมนะคะ ได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหม เปลี่ยนเลยนกยูงเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยอัตโน้มัติเลยนะคะ
โอ ข้ามปีไปเลย
ใช่ เก็บไปเลยยาวๆข้ามปีค่ะ โดยทั้งสามมาตรการข้างต้นนี้นะคะ ผู้โดยสารค่ะจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงล่วงหน้าจากเที่ยวบินเดิมอย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ
โอ้ ก็ดูนะคะว่าเราเนี่ยเหมาะกับมาตรการไหนเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปกันต่อไหมพี่โบเต้ข่าวต่อไปนะคะก็อย่างที่ทราบกันว่าโควิดระลอกใหม่นะคะก็ค่อนข้างรุนแรงเนาะนกแอร์ของเรานะคะอยากให้ผู้โดยสารเนี่ยมั่นใจแล้วก็พร้อมเดินทางยิ่งขึ้นค่ะเรานะคะก็เลยรวบรวมค่ะช่องทางการติดตามข่าวสารของโรคโควิด
ไปต่อกันเลยค่ะนกยูง ใช่ค่ะ
สิบเก้า แต่ละจังหวัดมาให้ผู้โดยสารค่ะไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายอุบลราชธานีหรือจะไปแหล่งใต้นะคะผู้โดยสารเนี่ยเพียงแค่สแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code นะคะติดตามสถานการณ์โควิดของจังหวัดที่ผู้โดยสารเนี่ยต้องการจะเดินทางค่ะใครไม่รู้นะคะ จะต้องสแกน คิว อาร์ code จากตรงไหน สแกนตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะขึ้นลิงก์แล้วก็ไปยังข่าวสารแต่ละจังหวัด เพราะว่าแต่ละจังหวัดจะมีมาตรการการป้องกันไม่เหมือนกันเนาะเราก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าจังหวัดที่เราจะไปเนี่ยมาตรการเป็นยังไง
ถูกต้องค่ะ มีอะไรอัปเดตแล้วบ้าง
ใช่ค่ะ
นะคะ อย่างตอนต้นค่ะ ทางเรานะคะได้บอกกับคุณผู้ชมทุกท่านว่าถ้าเกิดออกจากบ้านเนี่ย ก็จะต้องอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย
การอย่าตก
กาดอย่าตกกาดอย่างนี้
เอาคนละการเขาอยาก
ไม่ใช่ กาดอย่างนี้ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมล้างเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ขึ้นเครื่องเนี่ย
ค่ะ
ผู้โดยสารหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า แล้วเจลแอลกอฮอล์ล้างมือสามารถนำขึ้นเครื่องได้ไหม
ใช่เพราะเราอะพกติดตัวอยู่แล้วใช่ไห่ม
ใช หรือว่าจะเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์อะไรประมาณนี้นะคะตอนนี้นะคะเราก็มีข้อมูลมาบอกเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้โดยสารทุกท่านค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยดังนี้เลยนะคะ ในกรณีที่เป็นกระเป๋าถือขึ้นเครื่องค่ะ บรรจุภัณฑ์จะต้องมีปริมาณความจุไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือว่า สิบสอง ออนซ์นั่นเองค่ะ แล้วก็จะต้องมีปริมาณรวมกับของเหลว เจลสเปรย์อื่นๆ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน มิลลิลิตร ในกรณีที่คุณลากกระเป๋าขึ้นเครื่องนะ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีอีกหนึ่งเคสค่ะ นั่นก็คือในกรณีที่เป็นโหลดกระเป๋าใต้ท้องเครื่อง
อืมก็คือแบบเช็คอินเช็คอิน
ใช่ ก็คือนำกระเป๋าโหลดไปเลยนะคะ บรรจุภัณฑ์ที่บรรจุแอลกอฮอล์เจลค่ะ จะต้องมีปริมาณความจุไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือว่า สิบเจ็ด ออนซ์ แต่ว่าจะต้องมีปริมาณรวมกับของเหลวเจลสเปรย์หรือว่าอื่นๆสูงสุดไม่เกิน สองพัน มิลลิลิตรค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าแบบเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะว่าเราจะต้องพกแอลกอฮอล์ขึ้นเครื่องได้ไม่เกินเท่าไหร่จะได้ไม่โดนทิ้งอยู่ตรงที่เอ็กซเรย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
พี่โปเต้รู้ไหมว่านกแอร์ของเรานะคะมีมาตรการความสะอาดยังไงบ้างในช่วงโควิด สิบเก้า ให้ผู้โดยสารเนี่ยมั่นใจที่จะขึ้นเครื่องได้แน่นอน
มีอะไรบ้างอยากรู้แล้ว
โอ้โห เริ่มกันเลยตั้งแต่ย่างกรายเข้ามาที่สนามบินนะคะ จะต้องผ่านจุดตรวจคัดกรองที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็คือวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ ก่อนจะเข้าสนามบินค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะต้องล้างมืออีกครั้งหนึ่ง
อืม
และนะคะนกแอร์ของเราค่ะ ก็มีการเว้นระยะห่างระหว่างเช็คอินด้วย แต่ว่าถ้าผู้โดยสารท่านไหนนะคะ แบบเป็นสายแบบของน้อย
อืม
กระเป๋าไม่ต้องเช็คอินเนี่ย ก็สามารถถือขึ้นเครื่องได้ ผู้โดยสารสามารถเช็คอินออนไลน์ได้นะคะ จะได้แบบเขาเรียกว่าลดการสัมผัสร่วมด้วยได้ด้วย
ใช่
นอกจากนี้นะคะ ตอนที่เช็คอินระหว่างเช็คอินเนาะ ก็จะมีฉากกั้นแบบนี้นะคะ กั้นผู้โดยสารระหว่างพนักงานแล้วก็ผู้โดยสารด้วย
ค่ะ
เมื่อได้ตั๋วแล้วเราก็เดินไปที่ gate ใช่ไหมคะ เมื่อไปถึงที่ gate นะคะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องแล้วเราก็จะมีการตรวจบัตรโดยสารเนาะ นกแอร์ของเรานะคะก็จะเตรียม คิว อาร์ code ค่ะซึ่ง
อ่า
คิว อาร์ code อันนี้นะคะ เราจะก็จะสแกนเข้าได้เลยทำให้แบบสะดวกรวดเร็วมากเมื่อถึงจุดหมายปลายทางค่ะ
ใช่ค่ะ
พอเราจะขึ้นเครื่องใช่ไหม
อ่า
นกแอร์นะคะ ก็มีมาตรการตรวจวัดอุณหภูมิอีกรอบหนึ่งเผื่อแบบอุ้ยอยู่ๆไข้ขึ้นเนาะ
อืม ใช่
ก็ถ้าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วก็มีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออีกครั้งค่ะ
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนนะคะ
เรียกได้ว่าสกรีนสุดๆ สกรีนแบบสกรีนมาก
คือล้างแล้วล้างอีกวัดแล้ววัดอีกแล้วก็ล้างอยู่นั่นแหละเพื่อความสบายใจของผู้โดยสารนะคะแต่ว่าโปเต้ต้องขอเสริมอีกนิดนึงนะคะแล้วก็นอกจากก่อนที่จะขึ้นเครื่องแล้วเนี่ยก้าวขึ้นเครื่องปุ๊บเรามีมาตรการการป้องกันอีกนะนกยูง
ใช่ค่ะ ค่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอคะ
ยังไม่หมดผู้โดยสารจะได้รับนกแคร์คิดนั่นเองค่ะโอ้โห
อ๋อ
นั่งกันอย่างสบายใจเลยเพราะว่าเรามีชุดป้องกันนกแคร์คิดให้กับผู้โดยสารอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้โดยสารทุกท่านจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่บนเที่ยวบินนะคะและที่สำคัญค่ะเครื่องบินของเรายังมีระบบกรองอากาศที่ชื่อว่า HEPA Filter ที่สามารถช่วยป้องกันเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้โห
เป็นไงล่ะแน่นไปหมด
เรียกได้ว่าแบบว่าสกรีนแล้วสกรีนอีกมั่นใจแล้วมั่นใจอีกเพราะฉะนั้นนะคะผู้โดยสารที่เดินทางกับนกแอร์นะคะมั่นใจแล้วก็โอ้โหแบบเรียกได้ว่าการันตีได้แน่นอนว่าปลอดภัยแน่นอน
คือ ใช่คือขึ้นมา
very good มากเลย
สบายใจแน่นอนค่ะกันขนาดนี้
สะบัดบ๊อบขึ้นเครื่องได้เลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ผู้โดยสารสวมหน้ากากนะคะลูกเรือทุกคน
ก็แบบว่า protect เต็มที่
รวมถึงกัปตันนักบินก็สวมหน้ากากโปรเทคเต็มที่สะอาดแน่นอนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่หมดนะนกยูงในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะนกแอร์ก็ยังมีโครงการดีๆอย่าง We Share Smile อีกด้วยนะคะ
คือโครงการอะไรเหรอคะเจ
อ่าวันนี้พี่จะมาเล่าให้ฟังค่ะเป็นโครงการที่เป็นสื่อกลางที่อยู่เคียงข้างคนไทยนะคะในการช่วยรับส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์นั่นเองน่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆเพื่อส่งไปยังโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศอีกด้วยนะคะโดยสายการบินนกแอร์สายการบินของคนไทยเพื่อคนไทยค่ะมีความยินดีที่จะให้บริการสนับสนุนช่วยเหลือด้านการขนส่งเวชภัณฑ์รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปยังสนามบินที่นกแอร์ให้บริการเพื่อทางโรงพยาบาลสถานพยาบาลแล้วก็หรือเป็นสถานีอนามัยนะคะแล้วก็รวมถึงหน่วยงานด้านสาธารณสุขจะนำไปใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยต่อไปนั่นเองค่ะชาวนกแอร์นะคะขอให้กำลังใจทุกๆท่านทุกๆภาคส่วนผ่านวิกฤตที่เลวร้ายนี้ไปด้วยกันอย่างปลอดภัยนะคะ
๊ อ๋อ เรียกได้ฟังแล้วแบบ touch มากเจ้
ซึ้งใจไหมคือช่วยเหลือทุกภาคส่วน
ซึ้งใจมากเรียกได้ว่าทุกคนนะคะร่วมแรงร่วมใจที่จะแบบฟันฝ่ามหากภัยโควิดนี้ไปให้ได้ค่ะสู้ๆค่ะ
ใช่ค่ะทุกคนจะต้องผ่านไปอย่างปลอดภัยด้วยกัน อี พี นี้โอ้โห ความปลอดภัย ความใส่ใจ แล้วก็การให้บริการนี่อัดแน่นมากๆเลย
ใช่ค่ะ
อี พี หน้าจะมีอะไรให้ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตาม NOK News ใน อี พี ต่อไปกับเราสองคนด้วยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียของนกแอร์นะคะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมแล้วก็โปรโมชั่นดีๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบข่าวสารต่างๆจากนกแอร์ด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย